นี่ผมมาตีกบนะครับ กับป้อมคนหลังคันนะครับ นะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น กบยางแต่เอา มาท้าย ปัดปัดท้ายออกนะครับนะครับ กบยางครับ เพื่อจะได้ไม่ติดปากกบนะครับ กบจะได้ไม่ระแวงนะครับ ผมเอาท้ายออกนะครับ เอาใบพัดท้ายออกนะครับ เอาเหยื่อนี้ตีครับ ตีกบยางครับ พอ ไปถึงใกล้ๆตัวกบตีเข้าใกล้ๆตัวกบก็ สะบัดสะบัดให้เหมือนเหมือนกับมันดิ้นนะครับ สะบัดสะบัดเหมือนกับมันดิ้นนะให้กบ เข้ามาชาร์จนะครับ ตีใกล้ๆปากกบเลยครับ โอ้หลุดครับหลุดครับตัวนี้หลุดครับ กินนะครับแต่หลุดครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองชมตัวใหม่นะครับ นี่ครับการตีเหยื่อกบครับ นะครับ วันนี้มาตีกบนะครับ นะครับเสียงดังไม่ได้ครับได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับครับได้มาหนึ่งตัวแล้วครับตีเหยื่อกบนะครับวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ ป้อมคนหลังคันนะครับ ได้กบมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวที่สองกินแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ตัวที่สองครับ นะครับตัวที่สองครับ นะครับตัวที่ ตัวที่สองครับได้แล้วครับ ตีกบนะครับวันนี้นะครับ นะครับ กบนะครับ นะครับได้อีกตัวแล้วครับ นะครับ มาครับอีกหนึ่งตัวแล้วครับ นะครับ วันนี้มาตีกบกันนะครับ นะครับได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ กับกบยางนะครับตีกบตัวโตแล้วครับ นะครับตีเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆตัวแล้วครับ แล้วก็ขยับขยับใกล้ๆตัวกบเลยนะครับกบก็จะเข้ามาชาร์จเองครับผมคลิปนี้ผมเสียงดังไม่ได้ครับเฮ้ย มีกบเห็นกบอยู่สี่ห้าตัวเดี๋ยวมันจะตื่นนะครับ ผมก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับ ครับกดติดตามนะครับป้อมคนหลังกันนะครับ กบชาร์จไม่โดนเหยื่อครับ ตัวนี้ชาร์จเหยื่อไม่แม่นนะครับกบตัวนี้ครับ เอาละครับชาร์จโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับตัวนี้ครับโดนเต็มๆครับ นะครับ ตัวนี้โดนครับ นะครับชาร์จเหยื่อโดนแล้วครับตัวนี้ครับ นะครับ ไซส์ก็กำลังสวยครับตะกะมากเลยครับเดี๋ยวดูดู นะครับตัวนี้ครับ ตะกะมากเลยครับ ชาร์จโดนเต็มๆแล้วก็กลืนกลืนกลืนเข้าไปเลยครับ หลุดยากครับโอกาสหลุดยากครับแบบติดแบบนี้นะครับ กดติดตามนะครับป้อมคนหลังคันครับกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิป คลิปไปเรื่อยๆครับ คลิป มาลงให้ดูกันเรื่อยๆครับกดติดตามครับแล้วจะเจอคลิปแปลกๆก็ มีเยอะแยะคลิปครับกดติดตามนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นะครับ นะครับโดนแล้วครับกบครับ นะครับวิธีการตีเหยื่อกบนะครับด้วยการตีเหยื่อปลอมนะครับ นะครับได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นะครับก็ใช้กบยางตัวเดิมนั่นแหละครับ ตีเบาๆผ่านหน้ากบครับแล้วขยับขยับให้มันดิ้นแล้วกบจะเข้ามาชาร์จเองนะครับ ครับเรามาชมผลงาน วันนี้ของการตีกบนะครับก็ นี่ก็ผมเอาใส่นี้ไว้นะครับ นะครับ ครับกบอยู่ด้านในนะครับ นะครับ กบอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยว เราจะไปเปิดดูที่บ้านนะครับว่าได้กบประมาณกี่ตัวครับเดี๋ยวไปนับกบที่บ้านกันครับ ครับมานับกบกันนะครับว่าได้สักกี่ตัว ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่หนึ่งอ้าว ตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่ครับ ครับตัวที่ห้าครับ นะครับ วันนี้ไปตีกบมาครับนะครับได้ห้าตัวครับ ครับแล้วฝากติดตามผมด้วยครับกับป้อมคนหลังคันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเป็นคลิปอะไรติดตามด้วยนะครับ กบกบกบเย็นนี้ยำกบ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 